เราเคยเจอไหมที่แบบว่าศพมาถึงแล้วร่างเขาแบบมีน้ำเหลืองหรือว่ามีอะไรที่มัน
ถ้าเป็นสภาพแบบนั้นอย่างสมมติเอาง่ายๆจมน้ำตาย ถ้าศพมันไม่ไหวจริงๆ
อืมค่ะ
ก็คือเอาศพเนี่ยเข้าเตาเลย แล้วก็เอาลงไปหล่อไว้แล้วก็โยงสายสิญจน์ไปคืออันเนี้ยคือไม่ไหวเลยเพราะว่าน้ำเหลืองเริ่มจะทะลุโลงแล้ว
อืม ตุ่มคะมีคาถาอะไรที่จะพอบอกเล่าสู่ให้หนูฟังได้ไหมว่าหนูกลัวผีอะ
<laughs>
คาถาสะกดวิญญาณอะ
อย่างที่พี่ว่าหนูใช้วิทยาศาสตร์บังคับตัวเองคอยมองแต่คาถาอื่นแล้วพี่ให้ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ให้เอามาท่อง เขาจะท่องเฉพาะคาถามันใช้แต่คนตายเท่านั้น คือพี่จะมาให้หนู พี่ก็ต้องเลิกหนูเป็นปะล่ะ
อ๋อคือถ้าเมื่อไหร่ที่ป้าตุ่มให้คาถาแพลวแพลวจะต้องรับหน้าที่สืบทอดการเป็นสัปเหร่อแทน
ใช่ ใช่สมมติพี่ให้ลูกอ่ะ พี่ก็ต้องออก
ฮะ
ว่าลูกเป็นแล้ว ถูกต้องไหม
อืม
เขาไม่ใช่ว่ามาให้กันง่ายๆนะ